เอาเล่นอะไรเนี่ย แม่ประชุมอยู่ลูก ถอยก่อน ขอโทษด้วยนะคะ ต่อได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
หนูรู้ นี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนต้องเอาตัวรอด
บอกว่าแป๊บนึงไงพ่อทำงานอยู่ ไปหาแม่ก่อนเลย ไป
จนบางครั้ง ความสุข มันค่อยๆหายไป
มีอะไรจะเล่าให้พ่อฟังไหมลูก
อ๋อ อันนี้มันเป็นกะ แล้วหนูจะปล่อยไปแบบนี้ หรือหนูจะต้องแก้ไขอะไรบางอย่าง หนูกำลังโดนบางสิ่งเรียกให้ไปหาค่ะ
ใครลูก ใครมาเรียก
พี่สบายเขียว
ฮะ
พี่สไปเขียว แล้วพี่เขาให้ลูกไปหาพี่เขาที่ไหน
ที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้า จังหวัดตราดค่ะ หนูบอกพ่อกับแม่ว่า หนูต้องไปแสดงความรักกับต้นไม้ทั้งห้า ครอบครัวเราจึงจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง หนูไม่ได้อยากโกหก แต่หนูก็คิดถึงความสุขที่เคยมีจริงๆ ขอบคุณพี่ตะบูน ที่ทำให้พ่อกับแม่จูงมือกันครั้งแรกในรอบปี ขอบคุณปู่ศรีรมัน ที่ทำให้แม่เลิกก้มหน้ามองแต่หน้าจอ
ใช่ไหม
ถึงพ่อจะเอางานมาทำด้วยอยู่ดี แต่พ่อก็ดูแฮปปี้อย่างกับคนละคน โดยเฉพาะตอนได้กินของอร่อยๆ
นี่ของพ่อเมนูปลาย่ำสวาดเป็นไง
ขอบคุณพี่มะพร้าวที่ทำให้พ่อกลับมาเป็นตากล้องอารมณ์ดี
อ่ะเดี๋ยวป้าถ่ายรูปหนึ่งแม่ลูก ถ่ายถ่ายยิ้มครับหนึ่งสอง
ขอบคุณพี่ตะบันที่เรียกเสียงหัวเราะของพวกเรากลับมา ขอบคุณปู่มะค่าที่ทำให้พวกเราได้มีช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันอีกครั้ง
พ่อรู้ความจริงหมดแล้วนะ
ความจริงอะไรเหรอ
ก็รูปต้นไม้ที่ลูกวาดเป็นการบ้านที่โรงเรียน ในหัวข้อต้นไม้ในสถานที่เที่ยว
นี่ลูกโกหกพ่อกับแม่เหรอ
หนูขอโทษ แต่ถ้าหนูบอกว่าพวกเรามาเที่ยวกันเถอะพ่อกับแม่จะมาไหมอ่ะ หนูแค่อยากมาเที่ยวกับพ่อและแม่
อืมลองดูลูก
ไปตรงกลางอยู่ข้างใน
นี่ของแม่กั้งกระดานผัดพริกเกลือ
ว้าว
โอ้น่ากินจัง โอเค
แข่งกันแข่งกัน มา มา
หนูขอโท
พ่อขอโทษ
ษ
ต่อไปนี้พ่อจะมีเวลาให้ลูกมากขึ้นนะ
ค่ะ
แม่ก็จะสอนการบ้านลูกให้มากกว่าเดิม
ค่ะ งั้นไว้วันหลังเรามาเที่ยวกันอีกนะคะ
ไม่โกหกแล้วนะ
ค่ะ
โอเคไป
ค่ะ
เอ๊ะ ว่าแต่ ตกลงพี่สบายเขียวนี่ไม่มีใช่ไหม
อืมไม่มีค่ะ หนูว่าน้องเองไปเรื่อยเลย อืม